ปรบมือ ที่สุดเลยครับ แม่ๆครับ กับศิลปินคนนี้ฮะ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือไรอัลกาจบัณฑิตครับ ลูกชายแห่งชาติเนาะของแม่ๆ ที่แม่ๆคอยให้ความรัก ตามให้กำลังใจ ตาม support นะครับ กันอยู่ตลอดไม่ว่าน้องจะทำกิจกรรมอะไร ไม่ว่าจะเป็นเล่นคอนเสิร์ตเนาะนะครับ เวทีเล็กเวทีใหญ่นะครับ แม่ๆก็ตามรักตามเชียร์ตามให้กำลังใจดีถึงชิดติดขอบเวทีกันทุกสนามทุกเวทีกันเลยทีเดียวนะฮะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ภาคภูมิใจครับพี่น้องครับ ผมเชื่อแน่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเราคงจะได้ทราบแล้วล่ะนะครับ นั่นก็คือครับดีใจกับไรอันด้วยนะครับ บัณฑิตจบใหม่ป้ายแดงหมัดหมาดโอ้โห สุดยอด ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไรอันครับ เนาะนะฮะ กับสิ่งนี้ครับผมเชื่อแน่ว่า โมเมนต์นี้ story นี้ เรื่องราวนี้นะครับ แม่ๆหลายคนครับ คงจะทราบกัน คงจะรู้ข่าวกันแล้วนะครับ เมื่อไรอัลกาจบัณฑิตครับ ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละ ทางเพจ Facebook ส่วนตัวครับ น้องไรอันก็ได้โพสต์เรื่องราวของการเรียนจบนะฮะ เออ และฮะ พอโพสต์นี้ออกมาครับ โอ้โห กำลังใจฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆ ล้นหลามเลยทีเดียวครับ คอมเมนต์แตกเลยก็ว่าได้ ทุกคนต่างเข้าไปแสดงความยินดีกับน้องเป็นอย่างมากเลย มาดูครับว่าไรอันนะครับ มีความภูมิใจและก็สร้างความภูมิใจนี้ให้กับแม่ๆอย่างไรกับโพสต์นี้เลยนะครับ บอกกล่าวพูดจากันอีกหนึ่งช่องทางกันแล้วกันนะ บางคนหลายๆท่านอาจจะไม่ได้เห็นน้องโพสต์ไว้นะครับ แม่ปลื้มใจฮะ ปลื้มใจแทนนะครับ แม่อังพ่อต่ายด้วยนะครับ น้องไรอันได้โพสต์นี้ครับ เนี่ย โอ้โห บัณฑิต อืม หล่อเชียร์นะครับ ซึ่งโพสต์ไว้แบบนี้ฮะ เพื่อนในคลาสรอแป๊บ กำลังซื้อพวงมาลัยไปไหว้เนี่ยจบแล้วโว้ยแม่โว้ยคำนี้รู้สึกว่าจะเป็นโว้ยแบบมันโล่งอ่ะจริงๆอ่ะ อืม ปลดปล่อยเลยแหละ โคตรเหนื่อยเลย ทั้งเรียนทั้งร้องเพลง เครียด สอบก็ตก เพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้เจอ นะ แต่ดีที่อาจารย์บางรายวิชายังพอเข้าใจนะครับ อืม เราขอบคุณจากใครจริงครับ อ่า เราขอบคุณจากน่าจะเป็นใจจริงครับ ขอบคุณ ป้าอ่ะป๋ากับแม่ ที่คอยปลอบคอยให้ข้อคิดและที่ส่งหนูเรียนจนจบ ขอบคุณกำลังใจดวงน้อยๆที่คอยเป็นแรง support ในวันที่ถอดใจ อืม หนูเรียนไม่เก่งหรอกนะ หนูอาศัยเอาตัวรอด มันก็แง่แหละนะฮะ เออ น้องมีคนเป็นคนฉลาดไหวพริบดีอยู่แล้ว วันนี้ทำตามสัญญาแล้วนะ ปริญญาที่ป๋ากับแม่เฝ้าคอย อืม นะฮะ ขอบคุณทุกแรงใจครับ เอาจริงท้อแท้มาก จะ drop หลายครั้ง แล้วเพราะมันมีปัญหาหลายรอบเบื่อต้องมาเครียดมาคิดมาก แต่สุดท้ายใจเราร้วนๆอืม สุดยอดมาก ไรอัน รับนะฮะ น่าจะเป็นรับเนี่ย น่าจะเป็นรับปริญญาเนาะ รับน่าจะเป็นปีหน้านะ อ่า น่าจะเป็นปีหน้า อ่า เดี๋ยวยังไงแจ้งนะ วันนี้เอารูปมาฝากก่อนครับ แฮชแท็ก ไรอันกาจบัณฑิตครับ <laughs> เห็นละ มันชื่นใจ บัณฑิตใหม่ เห็นไหม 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 แม่แม่เห็นไหม โอ้โห เนาะ อืม เดี๋ยวขึ้นให้ดู อ่า เดี๋ยวขึ้นภาพบัณฑิต เออ เนี่ย เนี่ย ภาพบัณฑิตให้ดู แหม นะฮะ แล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับครับ โอ้โห เข้ามาเม้นกันแบบถล่มทลายเลยครับ คอมเมนต์นี่เยอะมากๆ นะครับ รวมไปถึงเจ้าตัวด้วย ไรอันกาจบัณฑิตด้วย เออ มา มาเม้นตัวเองไว้แบบนี้ นี่ถึงขั้นฉีดหน้าไปถ่ายรูปเลยนะ แหม่ สุดๆนะครับ น้าปลาเองก็บอกว่าน้ำตาจะไหลนะครับ น้องมะปรางเองก็บอกว่าเก่งมากได้โปรดแจ้งล่วงหน้า เออ จะไปจองแต่วงสอนสุพรรณว่างั้น แหม่ พร้อมทั้งนั้นครับ อีกหนึ่งคอมเมนต์ของคุณแม่นะครับ แม่อังคุณแม่พี่ไรอันน้องแพทริกด้วย ขอบคุณหนูที่อดทนและไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลาย รักและภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลย ลูกชายคนโต นะครับ นะฮะ รวมไปถึง โอ้โห นี่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็มาด้วย แสดงว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็เป็น เอฟ ซี แล้วก็ติดตามน้องตลอดเลยนะ บิ๊กภูมิรินทร์ครับเป็นอาจารย์ที่บอกว่าช่ำชองในเรื่องของการแต่งกลอนร้องกลอนรำให้ศิลปิน อ่า ในหมอลำในเขตภาคอีสาน โอ้โห ดังๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอุ๋งอิงก็หลายเพลงด้วยกันนะครับ โอ้โห งานเพลงมีแต่ เนาะอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ก็มาแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์ครับหลายๆคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับยินดีกับน้องเลย นะครับมีแต่แสดงความยินดีทั้งนั้นโอ้โห โดยเฉพาะ ผมเชื่อแน่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะแม่อังกับพ่อตายฮะ จะเป็นคนที่สุดปลื้ม มากเลยทีเดียว นะ นะฮะ ที่ ลูกชาย ทำสำเร็จ นะครับต้องยอมรับแหละครับว่าน้องเนี่ย เป็นศิลปินแล้วก็มีงานชุกชุมนะครับตลอดทั้งเดือนแล้วก็ทุกวัน นะครับการเล่าการเรียน นะครับ ก็ ก็ยังดีอ่ะที่น้องบอกก็ยังดีที่อาจารย์บางรายวิชาเนี่ยเข้าใจ เนาะแต่ถึงอย่างไรครับวันแห่งความสำเร็จวันแห่งความภาคภูมิใจ นะครับ ก็มาถึงจนได้ แสดงความยินดีกับ ลูกชายแห่งชาติ ไรอันปรบมือแบบรัวๆเลยครับแม่ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยยินดีด้วยนะ นะครับขอให้ไรอันเองก็รักษาความดีรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเรียน นะฮะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับโตขึ้นมาโอ้โหความรับผิดชอบก็ยิ่งเยอะนะครับยิ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวอีก นะฮะยอมรับว่าน้อง สู้มากๆนะครับ ที่ ก้าว มาถึงฝั่งฝันอีกหนึ่งความสำเร็จในเรื่องของ การศึกษาครับแม่ๆครับ แม่ๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรบ้าง ที่เห็นลูกชายจบรับจบปริญญาแล้ว นะครับเม้นพูดคุยทักทายกันได้เนาะนะครับใต้คลิปนี้ฮะขอบคุณแรงใจดีๆด้วยนะครับที่ผ่านกันเข้ามาเห็นคลิปกัน คลิปนี้ สวัสดีครับ